ครับมาครับพี่น้องสหายครับคลิปนี้ผมจะมาให้ข้อมูลนะครับทางด้านเจ้าแดงชัวนะครับจากเสี่ยก๊อฟณัฐนัยฟาร์มที่ต้องไปพบกับทางด้านเจ้าทีเล็กนะครับจากน้าอ้วนซุปเปอร์เจียงวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้ครับเป็นคู่เอกนะครับนานาภาครอบนี้ครับห้ายกสินสอดไปกับรวมตอนนี้ครับอยู่ที่ สิบเอ็ดเอ็ม นะก็แดงชัวตัวนี้เนี่ยที่ผมได้ข้อมูลมาตอนนี้ก็เป็นคู่เกิดเจ้าแดงหมานะเธอนะครับตัวเก่งตัวดังของเสี่ยก๊อฟอีกหนึ่งตัวเลย เริ่มต้นเลยคือทางเสี่ยก๊อฟเนี่ยซื้อเจ้าแดงหมานะเธอมาก่อนจับเตะเช็คแล้วเก่งก็เลยตามซื้อตัวพ่อตัวแม่คู่เกิดคอกน้องคือซื้อมาหมดเลยแดงชัวเนี่ยนำเข้ามาด้วยภาระค่าตัวนะครับอยู่ที่ สามร้อยเค แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทางเสี่ยก๊อฟยังไม่เคยเห็นคลิปนะครับแต่ว่าแมวมองคนที่ดูเอ่อคนที่คอยดูไก่คนที่คอยส่งข่าวให้เสี่ยก๊อฟเนี่ยเคยเห็นคลิปแล้วทางเสี่ยก๊อฟก็เลยเชื่อใจแมวมองคนนี้ก็เลยนำเข้ามาหลังจากที่ได้ตัวมาเนี่ยจับเตะเช็คคนแรกและเก่งเลยแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ก็เลี้ยงต่อมาอีกพักหนึ่งเอ่อแล้วก็เลี้ยงป้าหนสองนะครับเริ่มเก่งเริ่มดีขึ้นก็มาชอบมาว้าวตอนป้าหนสามเลย หลังจากที่แดงหมานะเธอนะครับออกไฟบริษัทเสร็จก็เอาแดงชัวออกประกาศหาคู่ต่อเลยจนมาได้คู่กับน้าอ้วนซุปเปอร์เจียงนะครับเจ้าทีเล็กในไฟนี้สไตล์ก็เหมือนเจ้าแดงหมานะเธอเลยมีเหลี่ยมมีล่อนะครับฉลับออกซ้ายขวาขยับหาช่องแข้งดีแข้งลึกแล้วก็ตอนเปรียบเนี่ยไม่เสียเปรียบนะครับทางเสี่ยก๊อฟชอบเอ่อต่อยาวแหลม พันเจ็ดร้อย รอบสองข้างวันจริงขึ้นช่างไม่เกิน สองจุดเก้าห้า อันนี้ครับก็คือข้อมูลคร่าวๆทางด้านเจ้าแดงชัวจากเสี่ยก๊อฟณัฐนัยฟาร์มก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้ใครไม่ได้ไปสนามจริงอยากรับชมถ่ายทอดสดอย่าเอาคลิปเก่าย้อนหลังไปดูเป็นแนวทางอยากเข้าร่วมสนุกไก่คู่นี้ไปหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์และในคลิปต่อไปครับผมจะมาให้ข้อมูลทางด้านเจ้าทีเล็กจากน้าอ้วนซุปเปอร์เจียงแล้วเจอกันครับ